พี่ก็ขอขอบคุณมากๆคนที่ว่าดูวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สาวใต้สะใภ้ฝรั่งวันนี้พี่ก็จะมาทำเค้กกล้วย กล้วยซื้อมาแล้วกินไม่ทันมันงอม ก็เลยจะมาทำเค้กซะเลย พี่ใช้เนย สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วพี่ก็จะใช้น้ำตาล สองร้อย กรัม พี่ก็ใช้น้ำตาล สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ไข่สามใบ แล้วก็วานิลาชูการ์ซองหนึ่ง แล้วก็เนย สองร้อยห้าสิบ กรัมเนย อันนี้พี่ก็ตีไข่ตีเนยน้ำตาล เดี๋ยวพี่ก็จะใส่กล้วยนะคะ พี่ก็ใส่กล้วยลงไปแล้วนะ พี่ใช้กล้วยสามลูกค่ะ อันนี้ เดี๋ยวพี่ก็จะตีอีกรอบหนึ่ง พี่ก็ตีกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่แป้ง แป้งนี้พี่ใช้ประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ พี่ก็มีแป้ง สามร้อย กรัมนะคะ แล้วก็มีผงฟู สี่ช้อนชา พี่ก็ตีทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะ อันนี้พี่ก็จะให้ดูฟอร์ม พี่จะใช้ฟอร์มตัวใหญ่ เพราะฟอร์มตัวเล็ก เป็นคนไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ขี้เกียจล้าง ใช้ฟอร์มตัวใหญ่ดีกว่าทีเดียวจบ แต่พี่ก็จะโรยด้วยถั่วอัลมอนด์นิดนึง พี่ก็โรยถั่วอัลมอนด์เสร็จแล้วนะคะ โรยเอาหน้านิดนึง พี่ก็แป้งใส่ฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พี่ก็รอเตาอบร้อน เดี๋ยวพี่ก็จะใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็อบประมาณชั่วโมงหนึ่ง เค้กพี่ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง หน้าตาเค้กพี่ก็ออกมาแล้วนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะตัดให้ดู พี่ตัดกำลังร้อนๆเลยเนี่ยกลิ่นหอมมาก ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเค้กเราสุกดีหรือเปล่าเนี่ย เราต้องใช้ไม้อย่างนี้นะคะ จิ้ม เนี่ยไม้ไม้เสียบลูกชิ้นอย่างเงี้ย เนี่ยจิ้ม จิ้มลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเค้กเราไม่ติด ไม่ติดอะไรขึ้นมา หรือว่าไม้อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม้เราน่ะสะอาด หรือไม้เราลื่นๆอย่างเงี้ย ไม่มีแป้งติดขึ้นมา ก็แสดงว่าเค้กเราสุกดีแล้ว เสร็จนะคะ กินกับกาแฟเนี่ยอร่อย ลองทำกินกันดูมันง่ายๆ แต่ว่าอร่อยแบบคนบ้านๆอ่ะ